สวัสดีครับเพื่อนๆก็ จากที่ผมบอกในโพสต์ที่แล้วว่าผมก็จริงๆก็คือแบบมีประเด็นดราม่านะผมถือว่าเป็นเรื่องดราม่าจริงๆเพราะว่าสำนักพิมพ์เนี่ยผมโดนปัญหาบ่อยไม่ว่าจะแบบพิมพ์หน้าหายอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเป็นแบบหน้าที่แบบจุดไคลแม็กซ์สำคัญสำคัญเนี่ยผมโดนบ่อย ก็ล่าสุดนี่เรามาเจอประเด็นเรื่องนี้ครับนี่หนังสือเรื่องนี้ครับ Date A Live นะครับอันนี้เล่ม22เล่มจบนะ ผมก็ตอนแรกเปิดมาให้หน้ามันครบไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้วทีเนี้ยพอดีแบบสำนักพิมพ์เขาก็พิมพ์มาครับนี่อันนี้หน้านี้นะ เขาบอกแล้วครับว่าเดทนะครับเล่ม22นะครับมีการผิดพลาดนะครับหน้าเล่มหน้าที่274ถึง277นะครับ ได้หายไปซึ่งเป็นภาพสี บอกว่าไม่ได้อยู่ในเล่มก็พอมาเปิดดูจริงๆก็ไม่ได้อยู่จริงๆครับ เดี๋ยวผม เปิดหน้า อันเนี้ยผมให้ดูหน้านี้กันอีกหน้าหนึ่งมันจะเป็นการสปอยนะอันเนี้ยก็คือเป็น หน้า772 272นะแล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็คือเปิดมาปุ๊บเป็น278เลยก็หน้าที่เขาบอกว่า274ถึง277หายไปโอ้โหคือแบบมันไม่ได้หายเยอะจริงแต่พออ่านปุ๊บ มันเป็นเนื้อหาที่ขาดไปอ่ะก็คือเป็นจุดไคลแม็กซ์ซึ่งมันเป็นฉากจบจริงๆของมันอ่ะ มัน ได้หายไป มันก็แปลกดีเหมือนกันว่าสำนักพิมพ์ทำผิดพลาดอย่างเงี้ยบ่อยๆแล้วก็ เขาบอกว่าให้ไปเปลี่ยนนะครับให้ไปเปลี่ยนที่เขามีจัดงานนะครับเดี๋ยวผมอ่านนิดนึง เขาบอกว่า ตัวของเขานะครับก็จะให้ไปเปลี่ยนที่เขามีจัดงานหนังสือนะครับ วันที่ ให้เปลี่ยนเคมนะครับวันที่28มกรานะครับถึง6กุมภาพันธ์นะครับโดยลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้ที่บูธ Luckpim นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็คือสำนักลูกค้าที่ไม่สะดวกนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกก็ ให้ ส่ง ไปเปลี่ยนได้นะครับภายในวันที่7กุมภาพันธ์นะครับก็คือเหมือนประมาณว่าแบบเฮ้ยของแม่งเหลือความรู้สึกผมคือของมันเหลือของงานหนังสืออ่ะก็คือแบบคนที่ไปงานหนังสือก็คุณไปซื้อได้เลยเราก็มีของให้เลยหรือคุณเอาเล่มเนี้ยไปเปลี่ยน คุณก็ได้เลย ก็คือวันที่28นะครับถึง6กุมภาพันธ์นะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาเปล่าเพราะว่า คุณก็รู้ว่าไวรัสช่วงเนี้ยโหดุเดือดเลือดพล่านเหลือเกินแล้วถ้าเราไปส่งให้สำนักพิมพ์ปุ๊บ ผมส่งวันที่7ด่วนพิเศษไปอย่างเงี้ย เขาบอกถึง28กุมภาพันธ์เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะส่งให้วันที่28กุมภาพันธ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ไง อาจจะเป็น29 30กุมภาพันธ์เนี่ยซึ่งจริงๆไม่มีใช่ไหม เราไม่มีทางรู้เลยจริงๆอ่ะทีเนี้ยผมก็เลยแบบ วิธีการเคลมผมหมายความว่า เขาไม่ยุติธรรมสำหรับลูกค้า อย่างที่ผมทำคลิปไปก่อนอันเนี้ยสำหรับ หนังสือของสำนักพิมพ์ฟีนิกซ์อ่ะเขาส่งมาให้เล่มส่งมาแบบเป็นเล่มให้เลยอ่ะแก้ไขให้เลยอ่ะแต่ทีนี้คือแบบ คุณผิดพลาดอ่ะ คุณส่งเล่มใหม่ให้เลยได้ไหมหรือไม่เป็นไรอ่ะผมแบบทำลายทิ้งแล้วคุณส่งเล่มใหม่มาให้ก็ได้แต่ทีเนี้ยเขามีเงื่อนไขว่าถ้าเลยจากที่ระบุไปแล้วเนี่ยเขาถือว่า ไม่เปลี่ยนไม่รับเปลี่ยน ผมว่าแบบ เฮ้ย มันเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปหรือเปล่าสำหรับสำนักพิมพ์อ่ะซึ่งรูปเล่มก็ทำมาผมยอมรับว่ารูปเล่มก็ทำดีมากๆเลยนะทุกเรื่องที่ผมติดตามเล่มเขาทำดีมากๆเลยอ่ะแต่ พอเขาผิดพลาดอ่ะผมเคยเจอเคสที่ เขาเรียกอะไรอ่ะแฟ้มอ่ะซาคาโมโตะอ่ะเล่มหนึ่งอ่ะที่ซื้อแฟ้มด้วยอ่ะมันเป็นการบวกราคาแฟ้มไปแล้วอ่ะ เขาไม่ได้ส่งแฟ้มมา เขาส่ง ซาคาโมโตะมาแล้วมันมีหลายคนที่โดนอย่างนี้ไม่ได้แฟ้มบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้รู้ป่ะเขาบอกว่าเขาจะทำยังไงเขาบอกว่า ให้ตอนหลังเขาบอกว่าให้ติดต่อกลับไปผ่านGoogle Form อันนี้ผมก็ยอมรับได้แต่ตอนแรกติดต่อไม่ได้ผมโทรติดต่อคือไม่มีการประชาสัมพันธ์ไม่มีการบอกเลยว่าเฮ้ยแฟ้มมันทำช้าหรือไม่เพียงพอซึ่งลูกค้าต้องติดต่อไปเองแล้วคุณรู้ไหมว่าผมโทรติดต่อไปที่สำนักงานเขาอ่ะ สำนักพิมพ์อ่ะคุณรู้ไหมว่าผมใช้เวลา ระยะเวลาในการโทรอ่ะกี่สาย102สายอ่ะ102สายถึงรับโทรศัพท์อ่ะโทรติดโทรติดโทรติดรอบแรกผมสัปดาห์แรกผมรอไปคือ เชื่อไหมผมโทรไปอ่ะปัญหาคืออะไรปัญหาคือโทรไปเป็นฝากข้อความเฮ้ยเบอร์สำนักพิมพ์แม่งฝากข้อความเว้ย มันอาจจะแบบมีหลายๆคนโทรไปอ่ะผมเข้าใจหลายๆคนแบบเฮ้ยเดือดเนื้อร้อนใจเฮ้ยเฮียแม่งจ่ายราคา159บาทอ่ะซึ่งราคาหนังสือมันอยู่ที่90บาทนะ ก็พอเรามาตรวจเฉลี่ยปุ๊บให้ค่าแฟ้มอีกประมาณ69บาทโอ้แม่งคุ้มโอ้แฟ้มเรื่องนี้มันเป็นเรื่องโปรดเราอยากได้เราอ่านจากใน Manga พัดแล้วเราชอบมากๆเลยเราก็เลยทำการที่ซื้อ แล้วอยากได้แฟ้มด้วยเราก็ยอมจ่ายเพราะเราเป็นผู้บริโภคเราเสียตังค์ไงเราเสียตังค์ที่จ่ายปุ๊บสำนักพิมพ์ไม่ให้ความชี้แจงเลยแล้วอย่างการตรวจทานอะไรก็ไม่มีแล้วที่สำคัญคือในหน้าเว็บบอกแล้วว่าเฮ้ยฉันจัดส่งเรียบร้อยแล้วพอเราไปแย้งปุ๊บไม่มีผมบอกเลยสำนักพิมพ์เนี้ยผมแม่งจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่สำนักพิมพ์เนี้ยผมจะบอกว่าทุกคนคือถ้าคุณจะแกะลังอะไรที่คุณสั่งสินค้าจากทางออนไลน์มาคุณควรที่จะอัดวิดีโอด้วยเพราะว่าบางทีสำนักพิมพ์มันหน้ามึนน่ะ บอกว่าเอ้ยแล้วคุณหลักฐานมีไหมถ้าคุณไม่มีคุณเกมเลยนะ ซึ่งพอผมมีหลักฐานปุ๊บผมถามอะอย่าง กดกระชาไม่เกลือเขาบอกว่าจะแถมการ์ดมานะ ถ้าสั่งล็อตนี้แถมการ์ดมาเปิดมาไม่มีครับผมแม่งทวงมาด้วยกันเลยเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งมาทีหลังเขาส่งมาทีหลังจริงนี้ขอบคุณจริงๆเลยที่จัดส่งแต่ควรจะบอกลูกค้านิดนึงผมบอกเลยว่า มันอัดอั้นตันใจมากๆจริงๆเลยคือแบบ สงสารอะสงสารตัวเองด้วยอะถามว่าเห็นใจบริษัทไหมก็เห็นใจด้วยแต่ทีนี้คือ คุณทำงานด้านบริการแล้วคุณขายของอะคุณควรจะใส่ใจผู้บริโภคด้วยไม่ใช่ว่าคุณสักแต่ขายอะคุณจะบอกเฮ้ยพนักงานฉันไม่พอแล้วคือแบบคุณไม่พร้อมที่จะเปิดเหรอสำนักพิมพ์อะ ผมเข้าใจนะคุณอาจจะแบบเฮ้ยมีปัญหาเรื่องแบบลูกจ้างอะไรเงี้ยมันนั่นคือปัญหาของคุณแต่ทีเนี้ยปัญหาของลูกค้าคุณควรที่จะใส่ใจพวกเขาด้วยไม่ใช่ว่าคุณปล่อยปละละเลยลูกค้าไม่สำคัญหรอลูกค้าก็คุณทำธุรกิจคุณต้องขายอ่ะคุณขายมาลูกค้าก็ยินดีที่จะจ่ายเพราะว่าคุณผลิตมาดีจริงๆอย่างเงี้ยดีมากๆต้องขอบคุณเลยจริงๆว่าเฮ้ยมันดีจริงๆผมยอมรับว่าสินค้าคุณดีจริงๆแต่ปัญหาคือ เวลามันมีความผิดพลาดมันติดต่อใครไม่ได้ติดต่อหน้าเพจแม่งก็ไม่ตอบ อย่างบางเรื่องอ่ะ อย่างผมซื้อเรื่องหยุดถอดมา1 2 3สั่งมาคุณรู้ไหมว่าปัญหาของผมเจออะไรคือเล่ม2ผมไม่มีรอยแบบรอยบากตรงเนี้ยเป็นรอยบากเป็นเหมือนรอยไหม้อะผมดมมีกลิ่นไหม้ด้วยตอนแรกผมนึกว่ารอยหนูแท้ไม่ใช่ผมว่าน่าจะเกิดจากการซีลหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งไม่ใช่ความผิดของผมเลยผมติดต่อสำนักพิมพ์ไปสำนักพิมพ์บอกว่ารอที่มีการจัดสัปดาห์หนังสือคุณค่อยเอามาเปลี่ยนนะคะคือแบบเฮ้ย กูต้องรอเหรอถ้าสมมติกูจะอ่านเลยอ่ะกูจะอ่านอ่ะ กูต้องรอเหรอถ้ากูแกะปุ๊บนั่นหมายความว่าสิทธิ์ที่ทำการเปลี่ยนของผมแม่งไม่เหลือเลย ถูกไหมครับนั่นหมายความว่าเฮ้ยมันเป็นความผิดของผมเหรอ มันไม่ใช่ นั่นเป็นความผิดของคุณเอาคุณมีหนังสือผมยินดีที่จะส่งหรือคุณจะให้ผมทำลายคุณบอกว่าไม่เป็นไรจะได้ลูกค้าไม่ต้องจัดส่งมาเพื่อเสียค่าจัดส่งทีเนี้ยผมถามหน่อยว่า ทุกครั้งที่เราทำการจัดส่งไปอะถ้าสมมติผมส่งไม่ถึงอะคุณยินดีจะส่งหนังสือใหม่ผมไหมก็ไม่ส่งถ้าผมมีหลักฐานว่าส่งแต่สำนักพิมพ์ ระบบการจัดส่งแม่งทำหนังสือผมหายอะ ผมต้องรับผิดชอบไหมหรือผมต้องซื้อเล่มใหม่ แล้วสำนักพิมพ์จะทำยังไง ตรงเนี้ยสำนักพิมพ์มันเป็นปัญหาที่สำนักพิมพ์ต้องคุยกับตัวเอง อย่างหลายๆสำนักพิมพ์คือ ผมสั่งหนังสืออ่ะผมไม่พูดถึงเรื่อง Manga และอนิเมะนะหรือ Lightnovle นะอย่างหนังสือที่ผมสั่งมาอย่างของซีเปียนอย่างเงี้ย ของสำนักพิมพ์ยิปซีเนี่ยต้องบอกว่าโหสำนักพิมพ์เขาดีจริงๆคือ กล่องบุบ ผมบอกเฮ้ยผมขอเคลมเชื่อไหมผมยังไม่ทันแจ้งเลขเคลมเลยแม่งส่งเล่มมาส่งชุดใหม่ให้ผมเลยถ้าผมแบบเป็นคนไม่ดีผมไม่ส่งอ่ะผมไม่ได้2ชุดเลยแต่พอดีว่าผมเข้าใจสำนักพิมพ์ไงเพราะว่าสำนักพิมพ์มันก็มีต้นทุนไงผมก็ส่งคืนปุ๊บก็บอกโอ้โหผมแบบขอบคุณแอดมินเลยว่าเฮ้ยพี่แม่ง ผมต้องขอบคุณพี่จริงๆเลยคือแบบใส่ใจผู้บริโภคอะถึงแม้ ผู้บริโภคยังไม่ได้แจ้งเลขส่งคืนเลยคุณเพิ่งส่งเล่มใหม่มาละแต่อย่างของสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกก็ส่งคืนถึงปุ๊บเขาส่งให้ทันทีเลยอันนี้ต้องบอกว่าดีจริงๆเพราะของเขาเป็นมหาชน ต้องยอมรับว่าสำนักพิมพ์นี้ก็เปิดมานานก็ดีจริงๆครับ แต่สำนักพิมพ์ โลโก้เนี่ยครับ ก็เหมือนไม่ทุกตัวเองนะเป็นโลโก้สีดำปกติเป็นสีเขียวนะสำนักพิมพ์ตัว L อ่ะ ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเดทของสำนักพิมพ์ไหนก็ ยังไงคือถ้า คนที่อยู่ในวงการน่ะหรืออยู่เป็นแบบพนักงานเป็นเจ้าของเป็นหุ้นส่วนอะไรคือ คุณอาจจะเห็นคลิปนี้โดยบังเอิญน่ะยังไงก็ฝาก ปรับปรุงแก้ไขด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเป็นหนึ่งคนซึ่งมีน้องๆผมเองก็อยู่ในกลุ่ม Open Chat ซึ่งมีสมาชิกมากกว่า 1,000 กว่าคนอย่างเงี้ย น้องๆก็บ่นกันมาหลายๆคนนะครับหลักร้อย อ่ะจริงๆแม่งก็หลักหลายร้อยอ่ะ ทุกคนบ่นนะครับทุกคนรักคุณนะครับไม่มีใครอยากว่าคุณเลยทุกคนรักสำนักพิมพ์คุณมากแต่ทุกคนคือเบื่อมากที่จะเวลาเจอปัญหาแล้วคุณ ติดต่อยาก แล้วก็การแก้ไขก็รู้สึกไม่ค่อยตรงจุดเท่าไหร่ก็ยังไงคืออยากให้ปรับปรุงนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากด้วยแล้วกันครับก็สำหรับคนที่ดูคลิปที่ผมบ่นไปนี้ก็ ถ้าชอบก็แชร์กันเยอะๆครับใครเจอปัญหาก็แชร์กันมาเยอะๆสำนักพิมพ์ก็จะได้รู้ครับหนึ่งเสียงของคุณก็ช่วยปัญหาครับก็บอกเลยว่าวันที่ เขาบอกว่าวันที่เท่าไหร่นะ วันที่28มกราครับถึง6กุมภาจัดงานถ้ายังจัดอยู่ผมเดินไปแล้วผมคุยกับเจ้าหน้าที่แน่นอนเพราะว่าปัญหามันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวมีหลายเรื่องแล้วครับก็อยากจะให้ สำนักพิมพ์ได้รับรู้ครับก็ใครไปก็นัดกันก็ได้ครับนัดเจอกันแล้วก็ไปคุยกับสำนักพิมพ์ด้วยกันหลายๆคนเขาจะได้รับรู้ว่าเฮ้ย ไม่ได้มีกันแค่นี้นะครับที่เจอปัญหาเพราะผมเชื่อว่าเกินหลักพันคนแน่นอนครับที่เจอปัญหาก็ยังไงก็เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ